ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเลือกไพ่ของเราในวันนี้นะคะกับ Pick a Deck ค่ะ หัวข้อก็คือสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ของไพ่ยิปซีทาโร่เนี่ยนะ มันก็จะมีระยะเวลาของมันนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ ก็หวังว่าคุณจะได้เลือกไพ่กองไพ่นะคะที่ถูกใจคุณที่สุด แล้วก็ได้รับข่าวดีที่คุณอยากจะได้ยินนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ทางด้านซ้ายมือนะคะ นี่คือไพ่กองที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งในตอนสุดท้ายก็จะมีไพ่ให้คำแนะนำเหมือนเดิมนั่นเองนะคะเอ่ออยากจะมีสมาธินานๆ ถ้าจิตไม่นิ่งนะคะ ให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในใจนะ ถ้าจิตของเรารู้สึกว่าถูกใจกับหมายเลขใด คุณก็เลือกไพ่กองนั้นก็ได้ หรือใครที่รู้สึกว่ามองหน้าไพ่สีไพ่แล้วรู้สึกแบบอืมใช่ถูกใจมากกว่าอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน เอาละค่ะ ขออนุญาตนะคะเข้าสู่การอ่านของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งหน้าตาไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็คือไพ่กองนี้นั่นเองนะคะ
นี่คือจ้า
สิ่งที่ไพ่โชว์ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการงานกับการเงิน และก็โอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวโอกาสของการได้ขยับขยายเติบโตในส่วนของการงานเป็นหลักนะคะ บางท่านที่รอคำตอบอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับการงานหรือธุรกรรมการเงินที่เราได้ตกลงพูดคุยอะไรกับใครเอาไว้นะคะ จะได้รับคำตอบเร็วๆนี้ ซึ่งคำตอบก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เร็วๆนี้คุณจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ เป็นงานที่ยาก เป็นงานที่ท้าทาย บางท่านได้รับมาแล้วจะเกิดความรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตนเองว่าจะสามารถทำได้ดีหรือไม่นะคะ อยากจะบอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ รบกวนให้คุณเนี่ยนะคะ ตัดความวิตกกังวลความเครียดออกไป เพราะว่าอนาคตดีๆรอคุณอยู่ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่องค์กรเดิมนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเขาพร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ ตามเวลาที่เหมาะสม ถ้าคุณเร่งรีบให้เมื่อไหร่ว่าที่เขาจะแบบว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ เลื่อนตำแหน่งให้กับเรานะคะ ไม่ต้องกังวลไปทุกๆอย่างอยู่ในกระบวนการ แล้วก็ภายใต้เบื้องหลังตรงนี้นะพวกเขาผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ไปคุยกันเองค่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็จะนำเรื่องดีๆมาให้สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว คุณจะมีโอกาสของความสำเร็จรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะ คุณได้ได้จับเงิน ช่วงนี้โอเค ต้องบอกก่อนที่ผ่านมาดูเหมือนบางท่านเนี่ยนะคะ รายรับรายได้ดูจะ ดูนิ่งๆใช่ไหม แต่มันก็อยู่ตัว หมายถึงมันอยู่ได้ แต่มันนิ่งกว่าที่เคยเป็น หลังจากเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ อาจจะเจอสภาวะนิ่งๆแบบนี้ไปก่อน แต่เชื่อว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นแบบว่าช้าๆ แต่ค่อยๆดีขึ้น ขอให้คุณมีความอดทนนะคะ แต่อย่างไรก็ดีสิ่งที่ไพ่โชว์ขึ้นมาเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของความสำเร็จทางการงานมากกว่า การทำงานเป็นทีมเวิร์กอะไรใดๆนะคะ เร็วๆนี้คุณจะได้มีบทบาทในการแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็ได้สร้างผลงาน แล้วก็คำพูดของคุณก็จะได้รับคำชื่นชม เป็นที่ยอมรับยอมฟังอีกด้วย ถือว่าเป็นสาร เป็นสัญญาณดีๆของคุณสำหรับข่าวดีที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ มีอะไรที่ไพ่อยากบอกคุณอีกไหมคะ อืม บางท่านที่มีแผนจะซื้อของใหญ่ๆอะไรก็ได้ อยากจะบอกว่าตรงนี้มีความล่าช้าหรือว่าตกลงกันไม่ลงตัว ของใหญ่ๆในที่นี้อาจจะมาในรูปแบบของรถของบ้านนะคะ หรือการลงทุนเป็นก้อนนะคะ อยากให้คุณทำในสิ่งที่ตัวเองมีอย่างสุดความสามารถก่อน ไพ่กำลังมาบอกว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว และอยากจะขยับขยายไปเพิ่มสาขาอะไรประมาณนี้ ไพ่บอกว่าอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังโดยเฉพาะเรื่องของเงินในกระเป๋า จนกว่าคุณจะชัวร์ว่าเงินของคุณมันนิ่งแบบว่าพอไม่ใช่นิ่งแบบว่าไม่มีคือ คือมันอยู่ในระดับที่คุณพอใจแล้วอะคุณค่อยลงทุนอย่างนี้จะดีกว่านะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องคอยระมัดระวังหลายๆเรื่องในชีวิตเลยแหละ เรื่องของความไม่น่าไว้วางใจของคนด้วยที่เขาอาจจะอยากมีบทบาทในชีวิตเรา น่าจะเป็นเรื่องของความเดือดร้อนทางด้านของการเงิน หรือแบบเอาเรื่องที่อย่างที่บอกไปเขาเดือดร้อนอะไรแล้ววิ่งมาหาเราอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะถูกเอาเปรียบนะคะ คือเป็นเดือนที่คุณจะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยคนที่เอาเปรียบทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะคะ คุณในช่วงนี้นะอาจจะเป็นไม่มีลาภลอยด้วย แต่ว่าจะเป็นเดือนที่พึ่งพาสองแข้งสองมือของตัวเราเอง แต่ก็ประสบความสำเร็จดีนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะ ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆหรอคะ สิ่งดีๆก็คือคุณสองคนเนี่ยถือว่าเป็นดวงที่สมพงษ์กัน แม้ว่าความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้จะไม่ได้หวานอะไรมากมาย แต่ก็จะเป็นที่ปรึกษาคุยในเรื่องทั่วๆไปนะคะ เพราะเหมือนเอ่อคุณทั้งคู่เนี่ยรู้จัก รู้จักนิสัยของกันและกันเป็นอย่างดี อารมณ์ขึ้นง่ายมากๆในช่วงเวลานี้ เหมือนเจ็บง่าย เจ็บจากคำพูด เจ็บจากการกระทำน้อยใจเสียใจ วิตกกังวลง่ายกับความรัก เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักไม่อยากพูดถึงมากนักนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณผ่านอะไรกับคนนี้มาเยอะมาก และถ้าคุณจะให้ปุ้นพูดเนี่ย โอเค ปุ้นพูดก็ได้ ปุ้นว่ามันเป็นการวนลูปอะไรเดิมๆที่ขาดสีสันนิดหน่อย แต่ว่าความรักยังคงมั่นคงอยู่ คนโสดในช่วงนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าจะไปเด่นในเรื่องของการงานมากกว่า มีโอกาสได้พบปะผู้คนเหมือนกัน แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเป็นแฟนเราหรือเราเป็นแฟนเขานะคะ เป็นเพียงแค่โอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ อันเนื่องมาจากการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ทำให้เราได้มีการเดินทาง หรือถ้าไม่เดินทางอยู่กับที่ก็คนหน้าตาแปลกๆก็เข้ามาในชีวิต ก็คืออาจจะมีเพื่อนเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ โดยรวมแล้วสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ หรือว่าช่วงเวลานี้ หนึ่ง สอง สาม เดือนตรงนี้เนี่ย เป็นเรื่องของเอ่อการงานที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และเรื่องของการเงินที่จะต้องเฝ้าระวังอยู่ในระดับที่ต้องแบบว่าไงอะใช้ให้มันแบบไม่เดือดร้อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาจริงๆคุณก็หมุนได้นั่นแหละจ้ะ โอเค ให้ไพ่ดูคำแนะนำหน่อยนะ และการสอบอะไรก็ได้ที่ต่อยอดอาชีพของตนเองตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ไพ่บอกว่าคุณเนี่ย เอ่อ อืม คุณรู้สึกว่า เริ่มอยากโตขึ้น เพราะว่าปุ้นเห็นไพ่ใช่ใช่ เป็นไพ่ของการสร้างเนื้อสร้างตัว อยากจะมีอนาคตที่มั่นคง ช่วงนี้เป็นช่วงของการวางแผน แล้วก็คิดลึกและเยอะมากๆสำหรับจะทำยังไงให้ชีวิตเราโตขึ้น ให้ประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้จักตัวเองดี แล้วค้นพบบางอย่าง ว่าความหมายของการมีชีวิตอยู่ก็คือการได้เติบโต การได้เรียนรู้ แล้วก็ผลักอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคออกไป แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะคะ และทีนี้เนี่ยไพ่ก็บอกว่าเวลาที่คุณคิดอะไรก็ได้นะคะ Universe เนี่ยเขาได้ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมาถูกทางเสมอ แล้วก็ไม่ใช่ในแบบที่รีบร้อนเร่งรีบมาในแบบที่มีสติด้วย นั่นแปลว่าทุกๆวันของคุณ อยู่กับความคิดอยู่กับหลักการ แล้วก็อยู่อย่างมีสติถือว่าเป็นเรื่องดีๆ แล้วก็อยากให้คุณทำต่อๆไปนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งดีๆที่กำลังจะได้รับของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการดูดวงส่วนตัวคุณสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ โอเคนะคะ ขออนุญาต move on นะคะ ไปดูคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกไพ่ไพ่กองที่สองนั่นก็คือไพ่กองนี้นั่นเองนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองจ้ะ
กับสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงนี้นะคะ เอิ่ม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง โฟกัสที่ตัวเองมากๆ เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณมี บางคนบางกลุ่มที่คุณจ้องมองอยู่ ความเป็นไปของพวกเขาเป็นไปในทิศทางไหนดีหรือแย่อะไรประมาณนี้ แต่แน่นอนว่าสิ่งที่คุณมองเนี่ย ผู้คนที่คุณมองไปที่เราโฟกัสอยู่ในเวลานี้เนี่ย พวกเขาก็คือปกติยังคงใช้ชีวิตอย่างปกติ มีการมีงานมีเรียนมีชีวิตที่ดีปกติ ตรงนี้เนี่ยสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับทำไมผู้ต้องพูด เป็นเพราะว่าถ้าคุณมัวมอง มัวไปมองกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะคนข้างนอกนั่นนะคะ คุณจะรู้สึก เอ่อ รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับตัวเราเอง รู้สึกอึดอัดนะคะ รู้สึกเครียด รู้สึกเหมือนกับแบบทำไม ทำไมพวกเขาถึง เห็นไหมคะ ทำไมพวกเขาถึงมีความสุข ทำไมพวกเขาถึงแบบไม่ดูเหมือนไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตเลย เป็นเพราะว่าคนพวกนั้นเขาอาจจะอยู่ในระดับที่เขาไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วในชีวิต ก็คืออยู่ในระดับ ระดับที่สบายๆ ทีนี้ข่าวดีที่คุณจะได้รับเนี่ย นับจากวันนี้ไปนะคะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเราอยากมีความสุขบ้าง เราจะเริ่มหาสิ่งดีๆให้กับตนเองนะคะ เอ่อ entertain ตัวเองต่างๆ ไม่ว่าจะ ยังไงก็ได้ที่ทำให้ตัวเองไม่อึดอัด ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่นะคะ ไม่ต้องไปดูนะคะ ไม่ต้องไปส่องอะไรทั้งนั้น เป็นเดือนที่คุณจำเป็นต้องโฟกัสที่ตัวเองด้วย ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ เป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีบทบาท แล้วก็ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคะ จะต้องมีการถูกแสดงความคิดเห็นโดยคุณ เช่น เพื่อนร่วมงานเขา เรียกชื่อคุณและให้คุณแสดงความคิดเห็น ตรงนี้เป็นโอกาสดีๆนะคะที่คุณจะได้แสดงความคิดเห็นของตนเองออกไปนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเออเป็นเป็นผู้ร่วมทีมที่นั่งเงียบๆถูกต้องไหมคะ มันเป็นเดือนของความที่ต้องไม่เก็บแล้ว ต้องเป็นเดือนของการแสดงออกและเป็นการ แสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆแล้วเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในตนเองแต่เป็นคนที่รับกับแรงกดดันหรือความเหนื่อยล้าหรือปัญหาสังคมจุกจิกไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเดือนที่คุณจะมองโลกในแง่ดี เพราะว่าคุณน่าจะผ่านอะไรในสถานการณ์ประมาณนี้มาเยอะจนตัวเองรู้สึกท้อๆรู้สึกอ่อนแอถูกต้องปะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเฮิร์ตมาเยอะนะกับเรื่องราวต่างๆที่คุณถือมาในช่วงเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณยังเหนื่อยอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นเดือนที่คุณพยายามที่จะโฟกัสที่สิ่งดีๆเท่านั้น โฟกัสที่ตัวเองเท่านั้น ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข แต่ว่าในช่วงเวลานี้ปุ้นยังไม่ได้เห็นเกณฑ์ว่าจะมีการเดินทางพักผ่อนอะไร แต่เป็นการที่คุณจะอยู่นิ่งๆ โฟกัสที่ความรู้สึกของตนเอง บางท่านถ้าคิดจะมองหางานใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆ ถ้าเกิดว่า สภาพแวดล้อมหรืออะไรต่างๆ ไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกมีความสุขอีกแล้วอะไรเงี้ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คิดวางแผนนะ แต่ว่าการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรในช่วงเวลานี้จะยังไม่ปรากฏ แต่เป็นช่วงเวลาของการวางแผนมากกว่า เพราะคุณอาจจะยัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังคิดอะไรไม่ออกอะพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะ มันยังคิดอะไรไม่ค่อยออก มันมันเหมือนกับแบบเรารู้ว่าเรายังทนได้ยังทนได้อยู่แบบแบบอึมครึม ยิ้มหัวเราะอะไรได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ปุ้นเชื่อว่าในวันหนึ่งมันจะมีจุดแตก ของมันนะนะทำให้คุณต้องย้ายสภาพแวดล้อมหรือว่าเปลี่ยนสังคม เราเปลี่ยนสังคมไม่ได้ ใช่ไหมแต่เราเปลี่ยนสังคมได้ไม่งงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนคุณจะไปเลือกสิ่งที่สบายใจ เอาจริงๆนะคะ เหมือนเราเหมือนเราอยู่ผิดที่ผิดทาง หรือว่า รู้สึกไม่ค่อยเข้ากับใครได้เลยอะไรประมาณนั้น ก็เลยจะรู้สึกท้อๆ แล้วก็รู้สึกกดดันตลอดเวลา รู้สึกอยากหนีหนีอะไรประมาณนั้นเนาะ เอ่อ มุกก็เลยไม่รู้จะพูดอย่างไรว่าสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาแบบเต็มที่จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเห็นภาพชัดมันคืออะไร แต่บุญเห็นเพียงแค่ว่า อารมณ์ของคุณพยายามที่จะมองโลกในแง่ดี แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกับตนเองนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาในช่วงระหว่าง หนึ่ง เดือนตรงเนี้ย มีนาเมษาพฤษภาตรงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตค่อนข้างที่จะต้องเข้มแข็งขึ้นมา เพราะว่าบางทีบางเรื่องนะคะ มันเข้ามาในชีวิตเพื่อสอนให้เราไม่อ่อนแอ แต่ก็ มาสอนให้เราอดทน แล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดี แล้วก็ต้องต้องคิดซะว่า บางอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆ พวกเขาก็คือพวกเขา พวกเราก็คือพวกเรา คือเราไม่เหมือนกัน ทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันเนาะ อยากจะให้คุณโฟกัสที่ตนเองโดยเฉพาะในเรื่องของการ สร้างความสุขให้กับตัวเองจะดีกว่า ให้ไพ่ให้คำแนะนำเพิ่มนะคะ อืม ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียว ไพ่คำแนะนำมันไม่เชิงว่าเป็นคำแนะนำหรอก มันเป็นไพ่ Oracle นะคะ ที่เป็นไพ่เยียวยา รักษาจิตใจของคุณที่ไม่ค่อยดี The universe has your back จริงๆแล้วไม่ค่อยได้ใช้ไพ่สำรับนี้ แต่อยากจะบอกว่าไพ่บอกว่าการที่คุณถูกปะทะ ถูกทำร้าย ความเจ็บ ความกลัว การถูกตัดสินโดยคนอื่นเนี่ยนะคะ มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะแสดงให้เห็นชัดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ เหมือนคุณเก็บงำความรู้สึกอ่อนแอตรงนี้ไว้ที่ตัวเอง มันแสดงออกให้เห็นในรูปแบบอื่น เช่น ภาพที่คุณถ่ายนะคะ สีหน้าที่คุณถ่าย เซลฟี่ออกมา หรือการแสดงออกคือทุกคนที่ดูเขาจะรู้ว่าคุณมีความเศร้าๆอยู่ข้างใน แต่คุณพยายามที่จะมีความสุขกับตัวเองอยู่ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรตรงไหนนะคะ มองไปรอบๆนะคะ ว่ามีเพื่อนดีๆจริงๆไหมที่สามารถดึงให้เราหลุดไปจากความซึมเศร้าตรงนี้ได้นะคะ ผู้เชื่อว่าทุกคนมันต้องมีเพื่อนดีๆสักคนหนึ่งแหละ ที่เราคุยด้วยเราสบายใจที่สุด ไม่ใช่ว่าสังคมอะไรก็ไม่รู้ เราอยู่ที่นี่เขาก็ไม่เข้าใจเรา เขาได้แต่แบบว่าบอกให้เราสู้ๆนะ แต่เขาไม่เคยมาดูแผลจริงๆของเราถูกต้องปะคะ ทีนี้เนี่ยอันถัดมานะคะ คุณบอกว่าคุณเชื่อมั่นใน direction เส้นทางที่ตัวเองกำลังเดินอยู่ หรือว่าเส้นทางที่ universe กำลังไกด์คุณไป คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นและรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร แต่อย่างที่บอกไป มันแฝงความกลัวความอ่อนแอ อะไรบางอย่างที่คุณเนี่ยนะคะ รับมาจากสิ่งแวดล้อม เช่นมีคนว่าเรา โซเชียลทำพิษ หรืออะไรประมาณนั้นเข้าใจใช่ไหมคะคุณต้องหามิตรดีๆสักคนนึง เอาหรืออย่างที่บุญบอกคือต้อง entertain ตนเอง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอยู่ในจุดที่สงบที่สุด โดยเฉพาะใจเราต้องสงบนะคะ บุญเป็นกำลังใจให้กับคุณ ถือว่าวันนี้บุญมาให้กำลังใจกันแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ ทีนี้เราไปดูคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามกันไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ
ดูหน้าตากันนะคะ
ไพ่กองนี้นั่นเองนะ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะเร็วๆนี้ก็คือเป็นความรักดีๆล่ะค่ะ หรือว่าการหวนคืนมาของคนที่จากไปของคนที่เลิกรากันไปแล้วนะคะ ก็จะได้กลับมาขออย่างเดียวคุณไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปง้อนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นเขามีฟอร์มของตนเอง เขาไม่อยากเสียฟอร์ม แต่เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องของคุณได้ อันนี้เรากำลังพูดถึงความรักกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องให้เวลาเขาได้ตกตะกอน คุณต้องเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยนะคะ ได้รับรู้ว่าเราก็มีหัวใจมีความรู้สึก ไม่ใช่จะมา ทำตัวไม่น่ารักกับเราตลอดเวลาแบบนั้น แล้วก็เป็นเดือนของความอดทนที่คุณจะต้องอยู่ให้ได้ ชินให้ได้กับความเงียบ และต้องไม่ใช่ช่วงเวลาที่ต้องคิดอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราเผชิญอยู่เช่นคิดมาก คิดแทนจินตนาการไปเองนะคะ ทุกหลายๆท่านเนี่ยเจอตรงนี้เยอะมากนะคะ คิดว่าเขาเป็นแบบนั้นความจริงเขาก็ไม่ได้เป็น คิดว่าคิดว่าเป็นแบบเราคิดแบบนี้แต่ความจริงเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แค่ความรักนะคะ เป็นเรื่องชีวิตประจำวันด้วยมีปัญหาอะไรกับใคร เจออะไรก็ไม่ต้องคิด ไม่ต้องเก็บมาคิดทั้งนั้น ความสัมพันธ์มี return เพราะว่าต่อให้เขาเป็นคนที่ใจร้ายกับเราแค่ไหนนะคะ มุ้นเชื่อว่า เขาเนี่ย จะต้องเอ่อตกตะกอนให้ได้ เดี๋ยวเวลาเขาเหนื่อยจากการใช้เนี่ยเห็นไหม เหนื่อยจากการใช้เบื่อเพื่อนละ เบื่อเบื่อครอบครัวเบื่อโลกส่วนตัวละ ปุ้นเชื่อว่า ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาเรา แต่ปุ้นไม่อยากให้คุณเป็นคนที่ อยู่ตรงนั้นเพื่อเขาเสมอ เราอาจจะต้องทำตัวยุ่งๆบ้างนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากความรักแล้วคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนลักษณะเหมือนคนที่มีคู่เมื่อสักครู่นี้ว่าเจอคนที่เขาเอาแต่ใจมากๆเลย แล้วเรากลายเป็นคนที่ต้องยอมต้องยอม แล้วก็ความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็เป็นเหมือนวนลูปที่มันเป็นทุกข์อะ ความทุกข์แล้วเป็นสุขวนกันไป roller coaster ถูกต้องปะคะ นะคะ ความรักของคุณมันก็เลยจะเป็นประมาณนี้ในช่วงเวลานี้ ส่วนข่าวดีเรื่องอื่นๆ สิ่งดีๆเรื่องอื่นๆ เป็น เป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามที่จะอยู่กับตนเองให้ได้ดี เช่น อาจจะมีการพักผ่อนในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อหาความสุขใส่ตนเอง เป็นคนใจดี เมตตาขี้สงสาร เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สาม สิ่งดีๆเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มในขณะที่ความรักหรือสังคมเรื่องของการงานมันเหนื่อยเงี้ย เมื่อเราทำดีแค่ครั้งเดียว เช่น เราเห็นคนที่ไร้บ้าน เรายื่นให้เขา ยี่สิบ บาท แม้ว่า ยี่สิบ บาท ปุ้นเชื่อว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามเนี้ย คุณมีความสุขน้ำตาไหล ปุ้นอาจจะไม่ได้พูด ให้มันดูฟังดูเวอร์วัง แต่ปุ้นเชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นคนจิตใจดีมากๆ แสดงออกถึง ถึง เป็นคนที่แบบว่ามองโลกในแง่ดีนะคะ สิ่งที่คุณทำออกไป นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้คืนมาในรูปแบบของความรักที่ดี ไม่ได้ส่งเสริมความรัก แต่มันจะส่งเสริมในเรื่องของสังคมรอบด้าน ที่ทำให้คุณอยู่ตรงไหนก็เป็นที่รัก อยู่ตรงไหนก็จะรู้สึกเหมือนกับแบบ เอิ่ม อ่า โอเค แต่คุณเป็นคนขี้เหงา แต่ความปรารถนาอะไรต่างๆมันดี อยู่ที่ไหนจะมีคำว่าอุปถัมภ์ค้ำชู ใครๆก็เอ็นดูเรา แต่เราเป็นคนที่เป็นคนดีที่เรามัก มักโทษตัวเองนะคะ มักน้อยใจในโชคชะตา แต่คุณเป็นหัวใจที่บอบบางมากๆ เดือน ไม่ใช่เดือนนี้ คือช่วงนี้ มีนาเมษาพฤษภา มีคำว่าอุปถัมภ์ค้ำชู ทำอะไรที่ไหนยังไง มีแต่คนเอ็นดูนะคะ แล้วก็มอบหมายสิ่งดีๆให้กับคุณ คุณก็จะรับมาในแบบที่ไม่อิดออดอะไรเลย เครียดบ้างไหม มีเครียดบ้างเหมือนกัน ปุ้นดูให้ นะคะ อืม ปุ้นว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ เป็นคนที่อ่อนแอ ปุ้นพูด ปุ้นพูดวนใช่ไหมคะ ปุ้นพูดซ้ำๆใช่ไหม เพราะว่าไพ่มันขึ้นซ้ำๆจริงๆอะ เหมือนบางทีเราน้อยใจในโชคชะตามากจนเกินไป จนเราไม่สามารถ ไม่สามารถมองในสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ได้นะคะ คุณมีกัลยาณมิตรที่ดี นะคะ มีผู้ เอ่อ มีหัวหน้างาน มีคุณพ่อคุณแม่ มีเพื่อนที่ดีรอบกายเลย ยกเว้นความรักที่ปวดหัวอยู่ ไม่อยากพูดถึง เพราะว่าเรากำลังดูในส่วนของสิ่งดีๆ ถูกต้องปะคะ เพราะฉะนั้นเราให้คุณโฟกัสในสิ่งที่ดี ทำดีจะได้ดีนะ อ่า ขี้สงสารให้เท่าไหร่ คุณก็จะได้รับกลับมามากขึ้นเท่านั้น มาในรูปแบบของดวงอุปถัมภ์เมตตาค้ำชู มาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดี มาในรูปแบบของงานที่ดีนะคะ ตรงนี้อาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานมากนัก แปลว่าที่ทำงานปัจจุบันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำหน้าที่ของตนเองไป งานหนักที่คุณใส่ไปความ friendly ของคุณปุ้นเชื่อว่า มันดีแต่เขาทำให้เรารอดีอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงไม่ไม่โปรโมทเราไม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจัดเงินเดือนให้เราอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีความน้อยอกน้อยใจตรงนั้นได้ แต่ว่าไพ่ก็บอกว่าคุณก็มีความอดทนมากๆในระดับหนึ่ง นะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆในด้านอื่นๆนะคะ การบริจาคการทำดี คุณจะได้สิ่งดีๆกลับมาเหมือนกัน ให้ไพ่ให้คำแนะนำนะคะ <coughs> ไพ่บอกว่า โอเค ไพ่บอกว่า hope is conduit for miracle นะคะ หวังของคุณเนี่ยมัน ไม่ใช่สิเขาบอกว่าความหวังของคุณก็คือ miracle คือสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ความหวังนำไปสู่สิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความหวังเสมอ ไม่ได้ย่อท้อ แต่เป็นคนที่อึดอัดง่าย คิดเยอะอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ อยู่อยู่บนโลกของความเป็นจริง ถึงได้เห็นว่าคุณเป็นคนที่รับเรื่องเล็กๆมาเก็บไว้ที่ตัวเองหมดเลย หยุมหยิมเล็กๆคือเก็บเก็บเก็บอะไรประมาณนั้นปุ้ยเลยเป็นห่วงคุณเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บนความจริงก็ตามนะคะ แต่ว่าบางทีมันก็ท้อๆมันก็เข้าใจได้นะคะ ส่วนในเรื่องของเงินปุ้ยไม่คิดว่าคุณเดือดร้อนอะไรนะคะ คุณเดือดร้อนอะไรที่ไหนยังไงมันจะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือว่าคนดีๆเนี่ยนะคะ เขาพร้อมที่จะ treat เราเลี้ยงเราให้ค่าขนมให้นู่นให้นี่มาทดแทนอะไรเงี้ย ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกขาดอะไรในเรื่องของค่าใช้จ่ายการเงินเลยค่ะ และนี่คือคำทำนายของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามนี้นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายของไพ่กองสุดท้ายกันจ้ะไพ่ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สี่นะคะกับสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณรวมไปถึงกำลังใจด้วย
นี่คือหน้าตา
รวมไปถึงเหตุการณ์ที่อยากจะพูดอยากจะเตือนด้วยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สี่ปุ้นเห็นว่าบางท่านเจอเหตุการณ์โซเชียลทำพิษนะคะ ก็คืออาจจะมีความ มีการสบประมาทกัน มีคำพูดเหน็บแนมกันตามโซเชียลมีเดียหรือสังคมที่เราเผชิญอยู่ของบางท่านนะคะ ทำให้เรารู้สึกไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น เขาอาจจะไม่ได้มาอะไรกับเราก็ได้ เขาอาจจะมีปัญหากับคนอื่น แต่เราอาจจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในตรงนั้นด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่สามารถแยกพวกได้เราอาจจะอยากอยู่ตรงกลาง หรือว่าเราอาจจะอยู่ในพวกนี้ แต่เราไม่ได้อยากมีปัญหากับพวกนั้น เข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสังคมของคุณเป็นพิษอยู่ นะคะ อันนี้ก็ต้องเตือนก่อนนะ เอาเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาก่อน เพราะว่าเราจะตบท้ายด้วยสิ่งดีๆ คุณจะได้รู้สึกโอเคขึ้น เป็นเดือน เป็นไม่ใช่เดือน เป็นช่วงเวลาระหว่าง หนึ่ง สอง สาม เดือนตรงนี้ คุณจะเห็นได้ชัดว่าคุณควรโฟกัสไปที่เรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าเรื่องของการงานของคุณเนี่ย เหมือนคุณจะเตือนสติตัวเองตลอดเวลาว่าเราทำงานดีกว่า เราทำงานทำมาหากินหาเงินหาทองดีกว่า เพราะเราไม่อยากเอาตัวเองนี่นะคะ ไปอยู่ในสังคมที่แบบว่ายุแยงตะแคงรั่ว ปลุกปั่น ปลุกปั่นกันให้มีแต่ความขัดแย้ง เหน็บแนมกันไป แซะนินทาอะไรกันไปนะคะ เชื่อว่ามันน่าจะมีสถานการณ์ประมาณนี้มาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ความ อารมณ์ของคนนะคะ ที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็พยายามมา รบเร้าเราให้ไปทำในเรื่องที่ไม่ดี ซึ่งคุณเป็นคนที่ อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้นเลย บางทีเราเลือกได้ว่าเออเราเป็นเป็นคนเป็นแกะขาวนะในหมู่แบบควันสีเทา แกะสีเทาอะไรประมาณนั้น คือเอาจริงทุกคนมีสีเทานะ มีทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีเหมือนเหมือนกันทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเราเปลี่ยนสังคมได้ ถูกต้องไหม หรือเราลดในการใช้เวลาอยู่กับพวกเขา ลดการคุยกับพวกเขาลง คุณจะได้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น เพราะว่าสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาจากไพ่ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จดี และคุณก็ทำงานตามมาตรฐานของตนเองเนี่ยแหละ กลัวอย่างเดียวว่าคุณจะเจอเหตุการณ์คำพูดที่ไม่ดีจากคนอื่นนะคะ หรือใครก็ไม่รู้เล่าแต่เรื่องที่เป็นเรื่องลบๆอะไรประมาณนั้น ทำให้คุณจะไม่ได้มีสุขภาพจิตที่ดีนะคะ มีสิ่งดีๆอะไรอีกหรือเปล่าคะ อืม คุณมีลาภลอยด้วยนะคะ จะเป็นลาภลอยในแบบที่มีมูลค่าเยอะมากๆเลย ถ้าไม่ได้มาในมูลค่าเยอะมากๆ นั่นแปลว่าเร็วๆนี้ คุณอาจจะได้มีการใช้เงินเพื่อไปซื้อสิ่งของที่เราอยากได้ แล้วเราก็จะมีความสุขกับมันนะคะ ในส่วน ในส่วนของการงานพูดไปแล้ว และในส่วนของการเงินก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บริหารจัดการดีมีลาภลอยได้รับของที่มีมูลค่าเร็วๆนี้ เป็นของขวัญให้กับตนเองนะคะ การงานดูมั่นคงมากๆ นั่นแปลว่าใครที่ทำงานประจำอยู่มีอนาคตที่สดใส หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้พบคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกัน ได้แลกเปลี่ยนความคิดเนาะ คุณจะได้นำมาต่อยอดธุรกิจของตนเองให้ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้น เพราะว่าธุรกิจของคุณเนี่ยกำลังไปได้ดีเลยอยากจะบอกนะคะ ถ้าตอนนี้รู้สึกว่ามันยังดูตึงๆอยู่ แสดงว่าให้เวลาสักอีกสักหนึ่งเดือนนะคะ ธุรกิจของคุณก็จะดีขึ้น และใครที่มองหางานใหม่ คุณจะได้งานที่ถูกใจมากๆ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ได้วิ่งได้เดิน ได้เหินอะไรอย่างเงี้ยกระฉับกระเฉงมีความตั้งใจสูงมากๆเลยทีเดียว การสอบอะไรใดๆ ก็ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกัน ผลการสอบก็จะดีเช่นเดียวกันนะคะ มันตกที่เรื่องของโซเชียลนะคะ เรื่องของสังคม อาจจะมาในรูปแบบที่เห็นหน้ากันเลย หรือตามโซเชียลมีเดีย อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ต้องยั้งคำพูดของตัวเองให้ได้ บางทีเราก็ยั้งไม่ไหว มันอารมณ์โกรธ เหมือนเราแบบเขาตบมือมาเราก็ต้องตบมือกลับไปอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีมันก็เป็นห่วงโซ่แหละค่ะ มันไม่จบ เพราะว่าบางทีถ้าเราเจอคนที่เขาแบบไม่ชอบยุ่งเรื่องแบบนี้ เขาก็จะไม่ทำอะไรแบบนี้กลับมาหาเรา เราก็จะไม่ทำอะไรแบบนี้กลับไป พอเราเจอคนที่ลักษณะเหมือนเราอะแบบว่าเราต้องสู้ เราต้องสู้ไม่ยอมแพ้อะไรประมาณนี้ แน่นอนมันไม่มีวันจบสิ้นนะคะ สงครามตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เอ่อ เรา เราเอาเวลาทั้งหมดนี้นะคะ ไปโฟกัสที่เรื่องของการงานการเงินหรือว่าการเรียนจะดีกว่า เพราะว่าเด่นมากๆเลยในช่วงเวลานี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่ามันตกปัญหาพอสมควร พอเราได้รับ พอเราได้รับอิทธิพลจากสังคมเนี่ยค่ะ อารมณ์ของเราก็จะหงุดหงิดแปรปรวนไปด้วย ก็จะไปมีปัญหากับคนข้างๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ความใจเย็นแล้วก็ต้องแยกว่าชีวิตรักส่วนตัวกับปัญหาสังคม หรือว่าอะไรที่เราเผชิญอยู่ที่เป็นแรงกดดันเนี่ยนะคะ ต้องแยกออกจากกันให้ได้นั่นเอง สำหรับคนโสดปุ้ยเชื่อว่ายังไม่เด่นอะไรมากนัก นอกจากการได้ทำหน้าที่ทำงานของตัวเองอย่างมีความสุขในพื้นที่เงียบๆ เพราะว่าคงจะไม่ได้มีเวลาไปเจออะไรใคร แล้วก็ชีวิตประจำวันของบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอใครหน้าใหม่ๆมากนัก ถ้าเกิดว่าได้เจอคนหน้าใหม่ๆนั่นแปลว่าก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเกินเลยนั่นเองนะคะ ให้ไพ่ให้คำแนะนำนะคะ คุณพยายามมองโลกในแง่ดีอยู่ในความสงบของตนเองมากๆเลยนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่า เอ่อ เวลาที่คุณอยู่นิ่งๆเงียบๆทำสมาธิของตนเองอะ คุณได้สร้าง เอ่อ เวลาคุณเงียบอะ โลกมันก็เงียบกับคุณด้วยนะคะ ปุ้งกำลังหมายถึงแบบนั้น เช่นถ้าเราไม่ได้ทำอะไร มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเชิงที่ไม่ดี ถ้าเกิดว่าเราสงบสุข เราคิดดีทำดีนะคะ สิ่งดีๆก็จะเข้าหาเรานั่นเองอะนะคะ แล้วคุณดูเหมือนว่าจะ อ่า ไม่ค่อยกลัวอะไร พูดถึงได้บอกว่าคุณอยู่ในสังคมที่เขาเป็นนักสู้กันทั้งนั้น และยิ่งสู้มาสู้กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะคุณมีแรงศรัทธา เพราะคุณไม่เคยไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยย่อท้อไม่ได้กลัวอะไร คุณรู้สึกว่าชีวิตเป็นของคุณปุ้นก็อยากให้คุณทำต่อไปนั่นแหละนะแต่อย่างที่ปุ้นบอกไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปดูนะคะ ไม่ต้องไปส่อง หรือว่าถ้าใครมาหวังไม่ดีกับเราใช่ไหมคะ และคุณรู้สึกอ่านได้อ่านออกว่าเขาไม่ดีอย่างเงี้ย ก็เอาตัวเองออกมาเพราะปุ้นเชื่อว่าคุณน่าจะดูคนออก คือมันมีเซนส์มันมีพลังงาน พลังงานอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ดีนะคะ เราจะรับรู้ได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สี่ตรงนี้แล้วก็ทุกๆกองด้วยนะคะ การดูดวงส่วนตัวคุณสามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แม้ว่าจะไม่ได้มีสิ่งดีๆ อย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะคะ เราได้รับคำแนะนำแล้วก็แนวโน้มในชีวิตว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราจะได้รับมือกับมันนั่นเองนะคะ โอเค อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ